สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ ในส่วนของแนวทางเลขเด็ด แล้วก็แนวทางเลขดับ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลยเนาะ แนวทางเลขดับก็ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของเรียกฉันว่านางพญาที่ FC ถามหามานะคะ เจาะเลขดับของมิสเตอร์ลัคกี้นะคะ ดับบนของญาณทิพย์ VIP แล้วก็ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ เรามาตามกันต่อเลยกับของ A-Thad นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าไปในส่วนของ 2 ตัวเลขบน แล้วก็มีของอาจารย์ต้นจัดให้ที่ FC ถามหามาด้วยนะคะ ล็อคพารวย อาจารย์โกยบ้านไร่ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับของแอดหมูอรไทยกันก่อนนะคะ ดับหลักร้อย แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 2 กับเลข 9 มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของเขาให้เลข 1 กับเลข 0 ส่วนดับบนทุกหลักแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วอยู่ในคลิปเลขดับนะคะ รวมเลขดับก็สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ทั้งช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดหมูอรไทยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนของใบหนาด แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 1 มา ก็ถือว่าผ่านนะคะ อันนี้ดับบนทุกหลักเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาให้เลข 8 ส่วนดับล่างแอดยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะรีบนำมาแบ่งปันให้เลย แอดก็ขอบคุณของแอดใบหนาดด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนไก่น้อย แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 8 มานะคะ ก็ถือว่าผ่านเนาะ อันนี้ก็ดับบนทุกหลัก ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของไก่น้อย ให้เลขตัวเดิมนะคะ คือเลข 8 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากไก่น้อยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนทุกหลักของเรียกฉันว่านางพญา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 8 มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเรียกฉันว่านางพญาให้เลข 0 FC ท่านใดชื่นชอบแอดก็หามาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนทุกหลักเหมือนกันนะคะ จะเป็นของยานทิพย์ VIP แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 8 มาก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังของเขาก็ผ่านมา 4 งวดติดแล้ว ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาให้เลข 5 นะคะ แอดก็ขอบคุณของยานทิพย์ VIP ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดับล่างทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน VIP แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 5 มาก็ถือว่าผ่านสลากออก 90 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลข 1 นะคะ ส่วนดับบนแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วในส่วนของคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สามารถรับชมเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันเลย แอดก็ขอบคุณของเจ้าสัวพันล้าน VIP ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับ 10 หน่วยบนของมิสเตอร์ลัคกี้นะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาตัวเจาะให้มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย ดับหน่วยบนของมิสเตอร์ลัคกี้ค่ะ จะให้ 1 2 1 3 1 5 2 3 2 5 3 5 1 1 2 2 3 3 แล้วก็ 55 นะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นดับ 10 หน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันเลย สถิติย้อนหลังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 หน่วยล่างค่ะ ของเขาจะให้ 1 2 1 3 1 9 2 3 2 9 3 9 1 1 2 2 3 3 แล้วก็ 99 นะคะ ใครชื่นชอบของมิสเตอร์ลัคกี้อยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแนวทางเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกค่ะ 2 ตัวบนตรงๆ แนวทางงวดนี้ให้มา 4 คู่ชุดค่ะ จะมี 2 4 2 9 1 4 แล้วก็ 19 นะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยเนาะสำหรับ 2 ตัวบนตรงๆนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแนวทางของ A-Thad นะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ให้ 35 มาก็เข้าไปเลขตรงๆเลยสำหรับพิกัดเลขบน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาแบ่งปันให้แล้ว ก็ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ก็ใครชื่นชอบยังไงลองนำเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก A-Thad ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของ @Yu กันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปเฉพาะแค่เลขเด่นเท่านั้นนะคะ กับเลขรอง ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เลขเด่นของ @Yu ให้เลข 3 เลขรองให้เลข 7 เจาะเลข 2 ตัวจะให้ 86 87 83 67 63 73 ตัวเน้นคือ 83 63 73 อันนี้ก็เน้นสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนเจาะเลข 3 ตัวจะให้ 867 863 673 แล้วก็ 873 นะคะ ลองดูค่ะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของ @Yu ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ ก็แนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ให้เลขพิกัดบนมา 53 ก็ออกตัวกลับคือ 35 ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลเลขบนของเขาเลขเด่นค่ะ ให้เลข 9 กับเลข 7 ตัวเจาะจะมี 91 93 94 98 71 73 74 76 ส่วน 3 ตัวค่ะ จะให้ 194 กับ 176 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นให้เลข 1 นะคะ กับเลข 4 ตัวเจาะจะมี 2 1 4 1 6 1 9 1 2 4 4 4 6 4 แล้วก็ 94 นะคะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาสีแดงวงกลมอยู่นั่นเองเนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์ต้นจัดให้ที่ FC ถามหามา แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปสำหรับเลขล่างคือ 90 ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เลขเด่นของเขาให้เลข 3 เลขรองคือเลข 1 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 35 36 39 13 16 แล้วก็ 19 นะคะ FC ท่านใดชื่นชอบอยู่แอดก็หามาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของอาจารย์ต่อกฤษณะเลขเด่นล่าง แนวทางงวดนี้ให้เลข 7 นะคะ ตัวเจาะจะมี 47 กับ 57 เนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของคนคอหวย แนวทางงวดนี้เจาะเลข 2 ตัวจะให้ 43 45 47 65 63 67 52 55 54 แล้วก็ 57 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างนะคะ จะให้ 83 85 87 65 61 67 35 31 43 แล้วก็ 47 นะคะ ตัวเน้นก็จะมีปากกาวงกลมอยู่เช่นเดียวกันเลย แอดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากคนคอหวยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นแนวทางของล็อคพารวย ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บไว้ได้ เอาไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง หรือหาเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ค่ะ แอดก็ขอบคุณของล็อคพารวยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเลขล่างนะคะ ชุดเต็มของแอดนานา ก็แนวทางงวดนี้นะคะ ตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ลองเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ แต่ดับขาดล่างของเขาให้เลข 9 ใครชื่นชอบของแอดนานาอยู่ก็มาเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะใครต้องการหาข้อมูลสำนักไหน เราก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ